คือแทงเข้าไปแบบนั้นน่ะเลือดมันต้องออก
หรือมันเกิดจากอะไรกันแน่
อืม
อ่าผมว่า
นะครับ
ค่ะ
พี่กู้ภัยต้องเห็น
คือถึงได้บอกตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานมากๆเลยนะ
อืม
ใช่ ๆ
ต้องสอบถามสอบปากคำกู้ภัยด้วยสอบปากคำอีกฝ่ายด้วยสอบปากคำ
ครับ
ใช่
ลูกสาวของผู้ตายด้วยสอบปากคำเจ้าของรีสอร์ทสอบปากคำนายไพบูลย์
ค่ะ เออ เออแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่านางจิรวรรณเนี่ย
เออนะฮะ
คือเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าไง
นี่ไงครับแต่เบื้องต้นจากประวัติการรักษานะ
ค่ะ
พบว่านางจิราวัลย์เนี่ยนะครับมีโรคประจำตัวเหมือนกันแต่ยังไม่ระบุอีกว่าจะเกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บและทำให้เสียชีวิตครั้งนี้หรือไม่
เออ ค่ะ
ส่วนพยานวัตถุอื่นๆเช่นไม้กวาดหรือสิ่งของที่อาจจะใช้เป็นอาวุธในการทำร้ายหรือว่าเนี่ยแทงเข้าไปอวัยวะเพศเนี่ยนะตามที่ญาติผู้เสียชีวิตหรือลูกสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยสงสัยคือตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบในรีสอร์ทตอนนั้น
อืม
อืม
ก็บอกว่าไม่พบไอ้อุปกรณ์เหล่านี้
รีสอร์ทก็บอกว่าไม่มี ไม่ได้มีไม้กวาดอยู่ในห้อง
เออเจ้าของรีสอร์ทก็บอกว่าไม่มีไม้แข็งๆไม้กวาดเนี่ยอยู่
ใช่
เออ
ในห้องแต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าใครอะไรเก็บไปหรือเปล่านะตำรวจยืนยันจะทำตามพยานหลักฐานที่มีให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายด้วย
ค่ะ
ครับ
โอ้ต้องเร่งคลี่คลายนะเดือนหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
ฮะ
สำหรับคดีนี้นะฮะจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วนะฮะ
อืม
ก่อนปิดเบรกถามคุณผู้ชมถามคุณน้ำแข็งถามพี่บุ๊กอีก
ครับ ครับว่า
หน้าร้อนๆแบบนี้ถ้ากินผลไม้ให้มันสักอย่างชื่นใจครับทั้งสองท่านเลือกอะไร
อุ๊ย แตงโมน้ำเยอะ
เอ
ๆ ชุ่มฉ่ำ
อ
แช่
อ่า
แตงโมเหมือนกัน
เย็น ๆนี่แบบสุดยอด
แตงโมเหมือนกัน
แตงโมแตงโมแตงโม
อืม
งั้นพี่บุ๊กต้องไปแล้วล่ะ
ครับ
หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ไปไหนฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อแตงโมผลใหญ่ๆ
ครับ
เออ
โอ้โห
นะฮะไปดูกัน
พี่ๆเอ้ยเห็นอะไรนั่นไหม
โอ้โห
อ่าเห็นอะไรนั่นไหมนะฮะ
ผมนี่พายูเทิร์นกลับมาเลยนะฮะผ่าน
เห็นแตงโม
คืออยู่
ร้าน
หรือเปล่า
อยู่ในชุดที่ควรอยู่ริมหาดแต่เธอมายืนขายแตงโม
ร้านนึง แต่ว่า ร้านนี้โคตรเด็ดเลยพี่ เดี๋ยวไปดูกันนี่ลงทุนยูเทิร์นมา
อยู่บิกินีแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โหเป็น Talk of the Town นะครับ
นะ เดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน
ครับ
ล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูครับ
โอ้ยไม่จอดก็บ้าแล้วน้องเอ้ยโอ้ย
เออ ไม่เซ็นเซอร์
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรงไม่ขาดร่วงง่าย up ผมดูแข็งแรงนุ่มสุดไม่ขาดหลุดร่วงง่าย
It's your thing. Do what you wanna do. I can tell you. It's your thing. Do what you wanna do.
ความรัก ความอบอุ่น เกิดได้ทุกเวลาเมื่อเป็นไข้ ซาร่ายาน้ำบรรเทาปวดลดไข้สำหรับเด็ก ซาร่ามีตัวยาพาราเซตามอล ปราศจากแอสไพริน แอลกอฮอล์และน้ำตาล รสหอมหวาน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ
นี่คือวัคซีน สมมตินี่คือโควิด วัคซีนโควิด และนี่คือหน้าที่ของมัน วัคซีนทำหน้าที่เป็นเหมือนคู่ซ้อม ซ้ายขวา ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคเมื่อได้รับเชื้อ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันให้สู้กับเชื้อโรคได้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิธี New Normal
โปรแรงแกร่งลุยกับ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยหน้าใหม่ เลือกผ่อนเริ่มต้น สามพันแปดสิบ บาท หรือดาวเริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งร้อย บาท ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
แม่แม่แมวน้ำตก
ดาวตก
แมวน้ำ
อุ้ย แมวน้ำจริงๆด้วย
บอกแล้วไม่เชื่อ
เดี๋ยวนี้เบอร์ห้าไม่พอนะ ต้องระดับสามดาว Eminent Inverter ประหยัดสุด
Eminent เน้นทำไม่พูดเยอะ มาแล้ว
ผ้ามีกลิ่นอับ ต้องไฮยีน Blooming Touch ใหม่ ที่คาโมไมล์ผสานเซรั่มนม ช่วยสลายกลิ่นอับ ให้ผ้าซุปเปอร์นุ่ม หอมยาวนานไฮยีน Expert Care ดูแลทั้งครอบครัว
Shopee ซี ซี Mega Shopping Day Shopee ซี ซี Mega Shopping Day
Shopee มีดีลมากมายและส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ Shopee Shopee ซี ซี Mega Shopping Day
Shopee ซี ซี Mega Shopping Day
Shopee ซี ซี Mega Shopping Day Shopee มีดีลมากมายและส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ Shopee Shopee ซี ซี Mega Shopping Day
Shopee ซี ซี Mega Shopping Day มีบริการเก็บเงินปลายทาง วันนี้ถึง สี่ เมษายนนี้ช็อปเลยที่ Shopee
เจ็ดสิบ ปีแห่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เจ็ดสิบ ปีแห่งการให้บริการด้านบรรทุกขนถ่ายในการขนส่งทางน้ำ พร้อมยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็ง พัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เติบโตเคียงข้างสังคมไทย นำพาประเทศสู่ความยั่งยืน เจ็ดสิบ ปีการท่าเรือแห่งประเทศไทย รากฐานมั่นคง ซื่อตรงต่อผู้ใช้บริการ ยกระดับมาตรฐานสู่สากล
เด็กก็เลือกอะไรแบบเด็กๆ แม่อย่างเราถึงต้องเลือกโภชนาการที่ใช่
นม ยู เอช ที แบรนด์เดียวที่ชมมั่นใจ Enfagrow A plus Superior ด้วยสูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม และมี ดี เอช เอ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม
ใหม่ไซส์มินิอร่อย ประโยชน์เต็มกล่อง
ปวด บวม ฟกช้ำเฉียบพลัน ทาทันทีด้วย Reparil Gel N หลอดสีเขียว Reparil Gel N ปวดกล้ามเนื้อ ปวดคอ รับนะ รับไปเลย รับพริลสูตรร้อน หลอดสีเขียว นวดบรรเทาอาการ รับพริล
อย่างอ้ำต้องดื่มให้ ให้เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่น mixed berry plus คุณประโยชน์เต็มขวด อ้ำจัดให้ ให้
ปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้
เอามาร้อยล้าน
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
จะไปหาได้จากที่ไหน
ซิมให้ลดได้
แพ็คไม สี่จี Super Max Speed ลดค่าบริการรายเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ สองร้อย บาท จ่ายน้อย เน็ตเยอะ
ย้ายไหม
ย้าย
ย้ายมา
ไม่
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เสริมเข้าด้วย เอส ยี่สิบหก Go Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน ทุกการเรียนรู้ของเขายิ่งใหญ่เสมอ เอส ยี่สิบหก Go Progress มีสฟิงโกไมอิลิน
เพราะนิยามของอากาศวันนี้มีมากกว่าความเย็น แต่ต้องเป็นอากาศสะอาด
ที่เรามั่นใจ
สู่อีกขั้นของนวัตกรรมอากาศสะอาด Air Evolution อากาศเพื่อลมหายใจของคุณไดกิน
ร้อนขนาดเนี้ย ต้องสดชื่น เพราะเนสกาแฟกระป๋องโปรโมชั่นพิเศษสองกระป๋องยี่สิบห้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้
เนียนๆแบบเนี้ยต้องนีเวียโรสเซรั่มในโรออนพลังสารสกัดกุหลาบวิตามินซีเข้มข้นช่วยลดเลือนหนังไก่ดูเรียบเนียน
อ้าวอย่าจ้านี่
ดูเนียนใสสุดจนต้องมองจากนีเวีย
ตกลงไม่ออกใช่ไหม
ยังไงก็ไม่ออก
ถ้าไม่ออก เอานี่ไปคราบออกแน่
พระเจ้าแอทแทก
ด้วยพลังขยี้ขั้นเทพสิบแรงมือซักคราบหลุดง่ายล้างง่ายในน้ำเดียว
แอทแทกอีซี่พี่ปลื้ม
กิจกรรมนอกบ้านทำให้มีโอกาสเจอเชื้อโรคได้เสมอแม่เลยต้องปกป้องทุกคนในครอบครัวให้ดีที่สุดเจลอาบน้ำเดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องคนที่คุณรักได้เสมอด้วยเดตตอลออนเซ็นกลิ่นใหม่มัทฉะ and jasmine
โรออนหัวม้าหอมครีมอาบน้ำหัวม้าหอมหัวม้าหอม หัวม้าหอม เห็นหัวม้ารู้เลยว่าหอม ท็อปคันทรีหัวม้าหอม คำว่าดีที่สุดหยุดเขาไม่ได้ New Fortuner Legender สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
สปาช่องปากมากกว่าความสะอาดด้วยดาลี่ที่มีส่วนผสมของ crystal salt จากนิวซีแลนด์และหกสารสกัดสมุนไพรแปรงนวดเหงือก ให้ดูสุขภาพดีอมชมพู
พิเศษ สี่สิบห้า บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ช่วยเพื่อนยังไงดีนะ ลองนี่โอโมช็อกโกแลตอร่อยมีโอเมก้าสามหกเก้า บี สิบสองเพิ่มสี่เท่าแคลเซียมสูงอ๋อปล่อยสเต็ปสร้างสรรค์สมัครด้วยช่วยเพื่อนได้โฟโมช็อกโกแลต
สนับสนุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ Attack Easy สะอาดหอมคุ้มครบจบในถุงเดียว ครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมี่มันเข้มข้นถึงใจ
เอาไหนล่ะแตงโม
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนนะอยากรู้สรุปเรื่องแตงโมเนี่ย